เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน อยากรู้นักฟ้าที่เบื้องบน ต้องมาร้องไห้เพราะใคร หรือฟ้าสงสารคนอย่างฉัน ถูกหลอกเรื่อยไป ถูกเขาลวง เขาลวงหัวใจ เอาไปต้มยำทำแกง ฝนฟ้ากระหน่ำ เสียงฟ้าคำราม ดูน่ากลัว น้ำตาฟ้าหลั่งมาละตัว รดหัวใจฉันจนชา ฉันคงผิดหวัง มีเคราะห์กรรมไร้วาสนา เขาเลยไม่รัก ไม่ยอมพูดจา หลอกลวงให้ฉันจนตรม ฉันมันคนซื่อ ไม่เคยฝึกปรือในเรื่องความรัก ไม่เคยได้รู้ ไม่เคยได้ลอง เพิ่งเคยรู้จัก สุดท้ายต้องมาอกหัก ไม่รู้จะดามยังไง เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาให้ฉัน ฟ้าสงสารและคงผิดหวัง ที่ชักนำให้ฉันพบเธอ น้ำตาที่ไหลจากความตั้งใจไม่ได้พลั้งเผลอ ชาตินี้จบแล้วนะ ไม่อยากเจอหน้าเธออีกเลย ขอบคุณครับ